หรอร้องตั้งแต่แรกได้ไหม
ฮะ
ร้องใหม่สิเซโนะ
โอยาโยอีโยอีเยเยみんなみんな力を合わせโอยาโยอีโยแม่ตรงนะสิแบบนี้นะ
อืม
ตรงนะถ้า
อืม
มีโอยาอยู่แบบนี้ใช่ปะ
อืม
ตรงแบบนี้
หรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ น้องไอจะไปเต้นวันอะไรนะอุนโดไกใช่ไหม อืม
แล้วก็นะ
อืมแล้วก็ทำยังไงอีกอ่ะ
แล้วก็นะน้องไอนะ
อืม อืม
เอานะ
อืม
ใส่เสื้อ
อืม
พิงค์
อืม <laughs> สีชมพู
แล้วก็นะโยคุงนะ
นะ อืม ยุคุงใส่สีอะไรอ่ะ
สีม่วง
สีม่วงใช่ไหมอืม
แล้วก็นะน้องไอนะ
อืม
ใส่พิงค์อันนี้ใช่ปะ
อืม
ก็โอยายโย อีโย อีเยเยเยみんなで力合わせ
อืม
โอยาโย อีโย อีเยเยเยみんなใช่ปะ
อืม
แล้วก็นะเชเซเซบอกว่านะ
อืม
เอ็น่าจัง強いな
เหรอ
เอ็น่าจัง上手
อืมน้องไอเก่งเนาะ สุดยอดเลยแม่แม่อยากดูเร็วๆนะเนี่ย
แล้วก็นะ
อืม
น้องไอนะแล้วก็เชเซเซนะ
อืม อืม
น้องไอนะเอาให้นะ プレゼントプリキュア
อืม อืม <laughs> จะเอาของขวัญให้ชิเอเซนเซเหรอ เหรออืม
ให้น้องไออ่ะ
อ้าวน้องไอให้เซนเซหรือเซนเซให้น้องไอ
เซเซให้น้องไอใช่ปะแล้วก็น้องไอนะ
อืม อืม
ให้
เหรอ
นะ
ใจดีจังเลย
แล้วก็มีน้ำใหม่นะเอรีนะใช่ปะแล้วก็ชิเอเซนเซนะ
มีชื่อ เหรอ อ๋อเหรอ
鈴木千恵先生นะ ก็โมริตาเอรินะนะ
อืม เหรอ
และ มามาやったやった
เหนื่อยยัง
ごめん
เหนื่อยไหม
ไม่ได้
แม่เหนื่อยแล้ว
แม่แล้วก็มีช็อกโกแลต
อืม อ๋อเหรอ พอเถอะแม่เหนื่อยแล้ว
โอยาโย อีโย。